ครับก็มาเรียนหลักสูตร EEM นะครับก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากนะครับเพราะเรามีโอกาสได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับที่อยู่ในวงการพลังงานในประเทศไทยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือเราได้มีโอกาสได้พบปะเพื่อนในที่อยู่ในวงการเดียวกันนะครับโดยเฉพาะ ผู้บริหารจาก กระทรวงพลังงานครับแล้วก็เราได้มีการสร้างเครือข่าย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการทำธุรกิจนะครับหรือการทำโครงการต่างๆในอนาคตนะเพราะว่า บางครั้งภาค ราชการเองเนี่ยก็อาจจะต้องมีบางครั้งก็ต้องอาศัยนะครับในส่วนภาคเอกชนนะครับมาร่วมสนับสนุนนะครับขณะเดียวกันภาคเอกชนก็ต้องได้รับการ สนับสนุนและผลักดันจากภาคราชการนะเพื่ออำนวยความสะดวกให้สามารถดำเนินการไปได้ตามแผนที่วางไว้นะครับ ในส่วนของประโยชน์ที่เราได้รับจากการเรียนครั้งนี้ สามารถนำไปใช้ได้เยอะเพราะว่ามันมีหลายมิตินะครับที่เราเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการในเชิงการบริหารนะครับในการบริหารงานในการดูแลทีมงานครับแล้วก็ในการเอาระบบ เทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้นะครับในการพัฒนางานที่เรามีอยู่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็สำคัญคือผมว่าสิ่งที่สำคัญจากนอกเหนือไปจากที่เราได้เรียนรู้จาก ในเรื่องของวิชาการแล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้จากการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับในการที่ไปดูงานนะครับแล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเพราะแต่ละคนก็มี background ไม่เหมือนกันครับพอมา ร่วมกันแบ่งปันครับสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ยมาแบ่งปันกันเนี่ยก็ทำให้เกิดประโยชน์ครับแล้วก็จะสามารถนำไปใช้ในงานปัจจุบันของเราได้อย่างในกรณีของทาง ภาคเอกชนเองโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับพลังงานเนี่ยมีความสำคัญมากครับต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนี่แหละโดยเฉพาะกระทรวงพลังงานในการสนับสนุนครับให้สามารถผลักดันโครงการที่เราศึกษาหรือจะลงทุนเนี่ยนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงในด้านพลังงานกับประเทศได้นะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คือว่า อยากจะเชิญชวนครับน้องๆครับหรือเพื่อนๆครับที่มีโอกาสโดยเฉพาะเป็นผู้บริหารเนี่ย หลักสูตรนี้มีคุณค่ามากแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับสามารถเอาไปต่อยอดได้ และที่สำคัญคือเราได้เครือข่ายครับซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับการทำงานร่วมกันได้ในอนาคต แล้วก็ช่วยให้ประเทศของเราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และก็ยั่งยืนครับขอบคุณครับ